พลิกทุกข์เป็นสุข เริ่มที่ใจรู้จักพอ
ต้องเริ่มจากพลิกใจ ให้พอเพียง
มาร่วมพลิกใจกับโครงการรักป่าสร้างคน 84 ตำบลวิถีพอเพียงของปตท.
สำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์ และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ
ช่วงนี้เป็นช่วง Biz Focus นะคะ วันนี้รายการของเราได้รับเกียรติจากทายาทนักธุรกิจ ผู้มีความฝันจะอนุรักษ์เพลงไทยให้คงอยู่ยาวนานคู่คนไทย ทั้งเพลงลูกทุ่ง ลูกกรุง สตริง เป็นเพลงเก่าก่อนยุค 60 ด้วยดนตรีเสียงละมุนฟังรื่นหู ในแบบฉบับไทยๆ ที่สละสลวยด้วยภาษาและถ้อยคำกินใจ ฟังแล้วหลงไหลทำให้คิดการไกลและทำความฝันนั้นให้เป็นความจริงขึ้นมาแล้วในวันนี้ ด้วยความสามารถยุคบุกเบิกสมัยคุณพ่อคุณแม่ ที่ทุกคนจะต้องให้การสนับสนุน บัดนี้ธุรกิจนี้ได้เข้ามาสู่ยุคที่ 2 ซึ่งคุณสุกุลตาผู้บริหารเลือดใหม่ไฟแรง หรือที่คุ้นหน้ากันดีกับบทบาทวีเจการ์ตูนสุกุลตาในรายการ แม่ไม้เพลงไทย หญิงสาวคนรุ่นใหม่ที่หลงเสน่ห์บทเพลงเก่า แม้ขณะนี้ยังไม่เป็นกูรูเพลงเก่า แต่เธอก็จัดว่าเป็นเซียนเพลงเก่าคนหนึ่งเลยทีเดียว คุณสุกุลตามิศรัทธาหญิงสาวสวยอัธยาศัยดี ดีกรีเกียรตินิยมอันดับหนึ่งจากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ สาขาวารสารศาสตร์ และปริญญาโท สาขาบริหารธุรกิจการตลาด จาก University of Bath ประเทศอังกฤษ ปัจจุบันดำรงตำแหน่งผู้จัดการฝ่ายการตลาดบริษัทแม่ไม้เพลงไทย หรือบางกอกคาสเซ็ตจำกัด แขกรับเชิญของเราในวันนี้ค่ะ สวัสดีค่ะคุณการ์ตูน
สวัสดีค่ะ
ก่อนอื่นรายการของเราต้องขอขอบพระคุณเป็นอย่างมากนะคะ ที่ให้เกียรติในวันนี้
ค่ะ ต้องขอขอบคุณทางรายการเช่นกันค่ะที่ให้เกียรติแม่ไม้เพลงไทยค่ะ
ค่ะ
มาออกรายการในวันนี้ค่ะ
ค่ะ ก็ขอเริ่มนะคะจากว่าแม่ไม้เพลงไทยมีที่มายังไงคะ
จริงๆ แม่ไม้เพลงไทยนะคะ เริ่มมาจากความรักเพลงเก่าล้วนๆเลย เพราะว่าคุณพ่อของตูนเนี่ยตอนแรกก็แค่เปิดเป็นแผงเล็กๆค่ะ แล้วก็รับแผ่นเสียง สมัยก่อนจะเป็นแผ่นเสียงมาขาย พอขายไปขายมาเนี่ยก็รู้สึกว่าดีเหมือนกันนะ ขายแผ่นเสียงเนี่ยเท่ากับว่าสามารถที่จะฟังเพลงไปฟรีๆด้วย โดยที่ไม่ต้องซื้อแผ่นเสียงเลย
อืมค่ะ
คุณพ่อก็เลยชื่นชอบมาตลอด พอขายไปเรื่อยๆค่ะ ก็เห็นว่าจริงๆตรงนี้เนี่ยมันมีช่องทางธุรกิจนะที่น่าจะเอาแผ่นเสียงเนี่ยมาขายตลอดไปเลย ก็เลยไปทำการติดต่อเช่าซื้อลิขสิทธิ์จากผู้ที่เป็นเจ้าของลิขสิทธิ์ในสมัยก่อน ซึ่งกว่าจะเข้าไปหาผู้ที่เป็นเจ้าของลิขสิทธิ์ได้แต่ละเจ้าเนี่ยก็ถือว่ายากมากๆค่ะเพราะว่า
ยากใช่ไหม
เจ้าของลิขสิทธิ์เขาก็ห่วงของเขาอะเนอะว่าโอ้โหอุตส่าห์สร้างสรรค์มาอยู่ดีๆจะไปให้ใครเอามาทำต่อเนี่ยเขาก็ต้องคิดดีนิดนึง
ค่ะ
แต่ว่าด้วยความพยายามแล้วก็ความซื่อสัตย์ในที่สุดคุณพ่อก็สามารถไปเช่าซื้อลิขสิทธิ์จากห้างแผ่นเสียงสมัยก่อนเนี่ยมาผลิตเป็นของตัวเองได้ค่ะ
ในที่สุดก็สามารถทำได้ค่ะ
ใช่ค่ะ
แล้ว สำหรับชื่อแม่ไม้เพลงไทยนะคะทำไมต้องเป็นชื่อนี้ด้วยคะ
ชื่อนี้นะคะจริงๆก็มีที่มาที่ไปจากคุณพ่ออีกนั่นแหละค่ะคือคุณพ่อก็ดูแล้วว่าตอนนี้เนี่ยเรากำลังขายบทเพลงต้นฉบับจริงๆต้องมีตั้งชื่อแบรนด์อะไรสักอย่างหนึ่งที่มันสื่อถึงความเป็นบทเพลงเก่าต้นฉบับก็คิดกันอยู่นานค่ะว่าเอ๊ะชื่อนี้จริงๆมันควรจะเป็นอะไรพอเสร็จแล้วพอดีมีอยู่วันหนึ่งคุณพ่อดูทีวี
ค่ะ
ก็ดูมวยเสร็จแล้วก็มีโฆษกเขาก็พูดขึ้นมาบอกว่าแม่ไม้มวยไทยคุณพ่อเขาก็เลยปิ๊งขึ้นมาว่าคำว่าแม่ไม้มวยไทยเนี่ยมันสามารถสื่อสารถึงความเป็นต้นฉบับหรือว่าต้นแบบของมวยได้โดยที่ไม่ต้องมีความหมายหรือว่าไม่ต้องมีคำอธิบายเลยคุณพ่อเขาก็เลยคิดว่าชื่อนี้เนี่ยก็น่าจะเป็นชื่อที่ดีเหมือนกัน
ค่ะ อืม ค่ะ
หลังจากนั้นก็เลยมีการสำรวจตลาดค่ะโดยทีมงานของดร.เสรีวงศ์มนทาท่านก็สำรวจดูว่าเอ๊ะชื่อนี้เนี่ยจริงๆแล้วมันเป็นชื่อที่โอเคไหมไปถามผู้บริโภคแล้วก็สรุปว่าเนี่ยชื่อนี้เป็นชื่อที่ดีก็เลยได้ชื่อแบรนด์ว่าแม่ไม้เพลงไทยมาตั้งแต่นั้น
ค่ะ อืมค่ะน่าสนใจมากนะคะแล้วปัจจุบันนี้ค่ะแม่ไม้เพลงไทยมีอยู่แล้วกี่สาขาคะ
ตอนนี้เนี่ยก็มีประมาณ 20 กว่าๆสาขานะคะก็มีทั้งกรุงเทพแล้วก็ต่างจังหวัดอย่างในกรุงเทพก็จะมีตามห้างใหญ่ๆอย่างเช่นมาบุญครองพันทิพย์นะคะแฟชั่นไอแลนด์หรือว่าจะเป็นเสรีเซ็นเตอร์ซึ่งตอนนี้เปลี่ยนเป็นพาราไดซ์พาร์คแล้ว
อืมค่ะ
แล้วก็อีกหลายๆสาขาเลยแล้วก็มี
ก็คือค่ะ
ค่ะ
ก็คือจะเป็นสาขาก็คือขายแค่เพลงใช่ไหมคะ
ใช่ก็จะ
หรือว่ามีบริการอย่างอื่นด้วย
มีขายเพลงเป็นซีดีแล้วก็เป็น
ค่ะ
VCD คาราโอเกะด้วยค่ะ
อืมค่ะก็อยากให้คุณสุกุลตานะคะช่วยกล่าวถึงเอกลักษณ์ของเพลงเก่าที่ประทับใจด้วยนะคะ
อืมจริงๆเพลงเก่านะคะตูนถือว่ามันเป็นศิลปะชั้นสูงเลยนะ
อืมค่ะ
ที่คนสมัยก่อนเนี่ย เรียกได้ว่าเป็นอัจฉริยภาพของคนสมัยก่อนจริงๆเพราะว่าเครื่องไม้เครื่องมือเนี่ยก็ไม่ได้มีเหมือนในปัจจุบันไม่มีคอมพิวเตอร์ในการตัดเสียงเครื่องดนตรีจริงๆสมัยก่อนที่เขาเล่นกันเนี่ยมีเพียงแค่ไม่กี่ชิ้นเท่านั้นเองแต่ว่าสามารถสร้างสรรค์ผลงานเพลงที่สวยงามออกมาได้
อืม
หลายๆองค์ประกอบรวมกันค่ะที่ทำให้เพลงเก่าเนี่ยกลายเป็นเพลงอมตะ
ค่ะ
อย่างเพลงสมัยนี้น้องพลอยก็คงจะทราบว่าโอ้ยมีส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องของความรัก
ค่ะ
อกหักหลงรักคนนู้นคนนี้แต่เพลงสมัยก่อนเนี่ยไม่มีข้อจำกัดทางด้านธุรกิจว่าจะต้องเป็นเพลงที่จะต้องเกี่ยวกับความรักเท่านั้นนะถึงจะขายได้ทำให้ครูเพลงหรือว่านักที่แต่งเพลงในสมัยก่อนเนี่ยสามารถสร้างสรรค์เพลงขึ้นมาจากก้นบึ้งของหัวใจจริงๆทำให้มันเหมือนกับเพลงมันมีจิตวิญญาณนะคะ
อืมค่ะ อืมค่ะ ค่ะ
เพลงมันก็ไม่ได้มีแค่ความรักเท่านั้นนะมันก็ยังมีความสวยงามของธรรมชาติในการท่องเที่ยวไปในธรรมชาติหรือว่าจะเป็นบทเพลงที่พูดถึงสภาพสังคมในสมัยนั้นอย่างบทเพลงน้ำมันขาดแคลนมันก็ทำให้คนรุ่นหลังเนี่ยรู้ว่าเอ้ยจริงๆแล้วช่วงหนึ่งเนี่ยเมืองไทยเคยมีช่วงหนึ่งนะที่น้ำมันขาดแคลนบทเพลงมันก็เลยมีความหลากหลายอะค่ะทำให้มันเป็นเสน่ห์ของบทเพลงเก่าจริงๆที่ภาษาก็สวยงามเนื้อหาก็สละสลวยแล้วเป็นบทเพลงที่มีจิตวิญญาณอยู่ในนั้น
อืมค่ะ ค่ะ มีน้ำมันขาดแคลน ค่ะ อืม อืมค่ะน่าสนใจมากนะคะขอกลับมาพูดถึงเรื่องลิขสิทธิ์กันบ้างนะคะณปัจจุบันนี้ค่ะแม่ไม้เพลงไทยมีจำนวนเพลงที่มีลิขสิทธิ์กี่เพลงคะ
ค่ะ ถ้าจะนับเป็นจำนวนเพลงจริงๆนะคะ มีประมาณ 20,000 กว่าเพลงเลยทีเดียวค่ะ
20,000 กว่าเพลง
ใช่เพราะว่าแม่ไม้เพลงไทยก็พยายามจะไปติดต่อเจ้าของลิขสิทธิ์เพราะว่า
อืมค่ะ ค่ะ
อย่างค่ายเพลงในสมัยก่อนเนี่ยก็มีหลายเจ้าเหมือนกันอย่างสมัยนี้ถ้าจะพูดก็มี
ค่ะ
RS มี Grammy สมัยก่อนก็มี RS Grammy เหมือนกันแต่เป็นห้างแผ่นเสียงคาเท่ห้างแผ่นเสียงกมลสุขโกศลซึ่งแม่ไม้เพลงไทยก็พยายามที่จะไปรวบรวมผลงานเพลงของแต่ละห้างแผ่นเสียงไว้ให้มากที่สุดเพราะว่าเราถือว่า
อื ม ค่ะ
บางทีเนี่ย การที่บทเพลงเพลงหนึ่งมันไม่มีใครมาทำต่อเนี่ยมันเท่ากับเพลงนั้นเนี่ย
จะสูญหาย
ตายแล้วก็หายไปจากสังคมเลย
ค่ะ
อีก10ปีต่อมาถ้าเกิดใครจะมาฟังเพลงเพลงนี้ไม่มีทางหาได้แล้วเพราะว่าไม่รู้ว่าเจ้าของลิขสิทธิ์อยู่ที่ไหนไม่มีใครเอามาเผยแพร่ต่อมันน่าเสียดายอะค่ะที่จะทำให้บทเพลงเพลงนั้นมันตายไป
ค่ะ อื ม อืม ไม่ทราบว่าเจ้าของลิขสิทธิ์คิดค่าลิขสิทธิ์ยังไงคะพอจะเปิดเผยได้ไหมคะ
โหยขอบอกเลยนะคะว่าแต่ละลิขสิทธิ์แต่ละเจ้าเนี่ยก็ไม่เหมือนกันอย่างบางลิขสิทธิ์บางตัวเนี่ยแม่ไม้เพลงไทยซื้อขาดมาเลยก็มี
ค่ะ
แต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นการเช่าซื้อมากกว่าค่ะ อย่างเช่นอ่ะ3 ปี5 ปีนะจ่ายมาเลยกี่สิบล้านก็ว่าไปซึ่งคือเป็นแค่ระยะเวลานะที่เป็นหลักสิบล้านเนี่ย
อืม อืมค่ะ
เพราะฉะนั้นจริงๆเรื่องของลิขสิทธิ์เนี่ยก็เป็นต้นทุนที่ค่อนข้างสูงเหมือนกันค่ะ
อืมค่ะ
อืม
แล้วสำหรับแม่ไม้เพลงไทยนะคะมีการทำห้องตัดต่อของตัวเองไหมคะ
มีค่ะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยแม่ไม้เพลงไทยก็มีรายการของตัวเองด้วย แล้วก็มี VCD คาราโอเกะออกมาด้วย เพราะฉะนั้นก็มีห้องตัดต่อของตัวเองค่ะ
อืมค่ะ
แต่ว่าก็ไม่ใช่ห้องตัดต่ออะไรใหญ่โต
ค่ะ
เราก็เป็นการรวบรวมคนที่มีใจรักในการฟังเพลงมากกว่าที่มาทำ เพราะว่า
ค่ะ
คนตัดต่อเพลงเก่าได้เนี่ยก็จะต้องฟังเพลงนั้นแบบหลายรอบเหมือนกัน
อืมค่ะ
เพราะฉะนั้นต้องอาศัยคนที่มีใจรักในบทเพลงเก่าแล้วก็
แล้วต้องมีประสบการณ์ด้วย
มาทำงานด้วยกันใช่ อย่างตอนนี้ก็ถือว่าเป็นโชคดีค่ะที่สื่อโทรทัศน์เนี่ยไม่ได้จำกัดอยู่แค่ 3579 แล้ว
ค่ะ
ตอนนี้มีทางเลือกใหม่ๆมากมาย ไม่ว่าจะเป็นช่อง True Vision จะเป็นเคเบิลทีวีจะเป็นจานดำจานแดงจานส้ม โอ้โห มีเยอะมากๆทำให้บทเพลงเก่าเนี่ย สามารถที่จะลืมตาอ้าปากได้ในสื่อพูดอย่างนี้ก็แล้วกันนะคะทำให้ก็เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นเรื่องที่ดีเหมือนกันในช่วงนี้ที่ทำให้เรามีโอกาสได้เอาบทเพลงเก่ามาเผยแพร่เหมือนเพลงเหล่านี้มันอบอวลอยู่ในบ้านตูนะคะมันฟังมาตั้งแต่เด็กก็เลยทำให้
อื มค่ะ ค่ะ อืมค่ะ
มันก็เพราะดีเหมือนกันนะ
อืมค่ะก็คือชอบตั้งแต่เด็กเลย
เพลงใหม่ ใช่แต่ว่าเพลงใหม่ก็ไม่ใช่ว่าตูนไม่ฟังเลยนะเพลงใหม่เพลงฝรั่งอะไรเงี้ยก็ฟังแต่ว่าเราก็รู้สึกว่าเพลงเก่าเนี่ยมันเป็นอะไรที่สวยงามไม่แพ้เพลงใหม่เพราะฉะนั้นก็
ค่ะ ค่ะ
เลยรู้สึกว่า ดีเหมือนกันที่เราเป็นคนรุ่นใหม่แต่ว่าเป็นตัวแทนของคนรุ่นใหม่ที่มีโอกาสจะมาแนะนำให้คนรุ่นใหม่ด้วยกันเนี่ยลองหันมาฟังดูเพลงเก่า
ค่ะ
เหมือนกับเป็นบันไดขั้นต่อไปสำหรับเพลงเก่าอะค่ะที่จะทำให้เพลงเก่าเนี่ยมันยังคงอยู่ไปชั่วลูกชั่วหลาน
ค่ะ อืมค่ะนับว่าเป็นประเด็นที่น่าสนใจนะคะแล้วก็เราได้รับความคิดแล้วก็แง่คิดดีๆหลายๆอย่างจากผู้หญิงคนนี้นะคะรายการยังไม่จบนะคะไปพักชมโฆษณากันสักครู่แล้วกลับมาต่อกันสู่ช่วงหน้าค่ะ
ช่วง Biz Focus สนับสนุนโดย
พลิกทุกข์เป็นสุข เริ่มที่ใจรู้จักพอ
ต้องเริ่มจากพลิกใจ ให้พอเพียง
มาร่วมพลิกใจกับโครงการรักป่าสร้างคน 84 ตำบลวิถีพอเพียงของปตท.
สำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์ และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ
ผู้ชมทราบหรือไม่ครับว่าคุณสามารถเปลี่ยนเครือข่ายโทรศัพท์มือถือจากเดิมที่คุณใช้อยู่ ไปสู่เครือข่ายโทรศัพท์มือถือผู้ให้บริการรายใหม่ได้ครับ โดยที่คุณยังสามารถใช้เบอร์โทรศัพท์เบอร์เดิมได้อยู่ทำได้ทั้งแบบเติมเงิน และรายเดือนด้วยวิธีง่ายๆครับ เพียงแค่คุณแจ้งความประสงค์ขอโอนย้ายณจุดบริการของผู้ให้บริการรายใหม่ที่คุณต้องการ โดยเสียค่าธรรมเนียมไม่เกิน 99 บาทต่อ 1 หมายเลข ในการโอนย้ายแต่ละครั้งครับ ใช้เวลาในการดำเนินการไม่เกิน 3 วันครับ ในช่วงที่รอการโอนย้าย คุณก็ยังสามารถใช้บริการของผู้ให้บริการรายเดิมได้ตามปกติครับ จนกว่าจะได้รับ SMS ยืนยันจากผู้ให้บริการรายใหม่ ว่าได้ทำการโอนย้ายให้คุณเรียบร้อยแล้ว เพียงแค่นี้คุณก็นำซิมการ์ดจากผู้ให้บริการรายใหม่ มาใช้ในหมายเลขเดิมได้เลยนะครับ และที่สำคัญคุณยังสามารถเปลี่ยนรูปแบบการใช้งานโทรศัพท์มือถือจากเดิมที่เคยใช้แบบเติมเงิน ก็สามารถเปลี่ยนมาใช้แบบรายเดือนได้ หรือถ้าใช้แบบรายเดือนอยู่ อยากจะเปลี่ยนมาใช้แบบเติมเงินก็สามารถทำได้นะครับ
ค่ายใหม่เบอร์เดิม บริการดีๆ จากกสทช สำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์ และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ
ใจนับล้านล่องลอยไกล ใจถูกความฝันพัดพาไป ใจเล็กๆหลงทางอยู่กลางโลกฝัน เพราะตัวเธอนั้น ไม่เคยพลิกดูใจ เมื่อตัวกับใจห่าง ชีวิตก็พลันเปลี่ยน ที่เคยสุขก็มีแต่ทุกข์ใจ
พลิกทุกข์เป็นสุข เริ่มที่ใจรู้จักพอ
ต้องเริ่มจากพลิกใจ ให้พอเพียง
มาร่วมพลิกใจกับโครงการรักป่าสร้างคน 84 ตำบลวิถีพอเพียงของปตท.
ช่วง Biz Focus สนับสนุนโดย
พลิกทุกข์เป็นสุข เริ่มที่ใจรู้จักพอ
ต้องเริ่มจากพลิกใจ ให้พอเพียง